ดียามเช้าพี่น้อง สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง
มื้อนี้ผู้จัดการม่วนเฮ็ดหยังครับ
โอ้ผู้จัดการค่ะนะ
<laughs> กับผู้จัดการข่อยกับลูก <laughs>
เป็นได้แค่ผู้จัดการสองคนนี่แหละ
เออ
ทอดเนื้อแห้งพี่น้อง ทอดเนื้อ เนื้อแห้งนะคะ เนื้อแดดเดียว เนื้อควายเดี๋ยวพี่น้อง
อืมจะแซ่บเนาะ
เนียนค่ะ
คันบ่เพิ่นว่าบ่ได้ถ่ายคลิปว่าเป็นเส้นเดียวก็อิ่มเลยพี่น้อง
ทอด ทอดเอาพี่น้องมันจังสุกเพราะว่าถ้าปิ้งอะมันมีหมองไหมหมองสุกพี่น้องกินก็ยาก
แม่น แม่นมีเมนูเดียวนี่นะ
เราที่มีหลายเมนูอยู่จ้าอาหารเช้าวันนี้นี่ไง
อืมขอดูได้ไหมผักอ่ะ
ได้ ก็จะมีผักลวกผักต้มนะคะเนาะ
อื
ทำกับข้าวลวกผักต้มผักอันนี้คือยอดขานะคะ
ม
แล้วก็
ของแซ่บ
จะมาป่นปลาเด้อพี่น้องค่ะ
ป่นปลาพี่น้อง
ปลา ชิป่นปลาคอเด้อพี่น้องอาหารเช้าวันนี
อื
้
มลูกสาวกกมันเอามาฝากเมื่อวานนี้พี่น้องปนกันเลย
ต้องใบก้านก่อนได้ป่นก็ได้บ่แม่นสิเอาลงโคกไปนั่นได้
อืม
ปลา
ว้าวอะไรว้าว
ปลา
ปลา
ปลาช่อน
มันไปแล้วพี่น้องไทยกล้องวนไปแล้วพี่น้อง
รู้จักหรือเปล่าปลาช่อน
<laughs> โอ้ปลาคอนี่ไข่เลยแม่ มันไข่พี่น้องมันไง
ไข่
ไข่เต็มท้องเลย
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติปลาหนาเราหามา
อืมมันบืน
อืมตอนนี้มันกำลังเอาบักพริกที่เฮาต้มในหม้อนะ
ฝนตก
ต้มน้ำปลาแดก มาตำ เฮ็ดป่นสู่พี่สู่น้องกิน เฮ็ดกินไปพี่น้อง ครัวบ้านบ้านครัวบ้านนอกเรา แบบนี้แหละพี่น้อง อืมจะเตาฟืนเตาไฟ
แบบนี้แหละ ถ้าผู้ใดเป็นคนบ้านนอกครัวบ้านนอก
ป่นสู่พี่น้องกิน ที่แรกมันก็ตำบักพริกก่อนเนาะ อืม เอาพี่น้องมาใบเอาเนื้อปลาลงครกมันเนี่ย ก็เห็นไข่ก็เราน้ำลายแตก คำเขาคำเขาปั้นดีๆตุ้ยหะลงนี่เนาะ นี่ครับ อืม มันมีก้างหลายพี่น้องตรงนั้น ระมัดระวังดีๆ เนาะปลาคอตัวนี้นี่แหละมันก้างหลายบ้วนไว้กี่เอาเนื้อได้ง่ายเลยพี่น้อง ต้องคอยพีเบิ่งกลางมึงอย่างนี้แหละพี่น้องเลยส่วนไข่นี่ให้น้องมาหน้าพี่น้อง นี่พี่น้องใบเนื้อมากครับ งามเลยพี่น้องมัน โขกเลย โขกอ่า จนละเอียดพุ่นนะเนาะแม่เนาะ โขกจนว่ามันเป็นป่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เราไปเห็นแม่ครัวม่วนตำแบบนี้ก็ คือฮอดตอนมันเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำน้ำยาตีนไก่เนาะ มาน่าก็กินไปโอ้หมดไปอันไข่หนึ่งแล้วพี่น้องนัวพี่น้องเอ้ย ใส่แป้งนัวเข้าไปหลังจากเราตำ พอประมาณนี้พี่น้องตำประมาณนี้เนาะปนบันนอกเขาเนาะก็ เทน้ำปลาแดกที่เราต้มปลานั่นลงไปเลย มันก็จะเป็นป่นปลานะพี่น้องนะ แล้วก็ใส่ผักที่เราซอยหั่นไว้ผักมีอะไรบ้างครับคุณแม่ ต้นหอม หอมบัว หรือผู้ใดอยากใส่หอมป้อมน้ำก็ได้เลยพี่น้องปลาเข้าไป ประมาณนี้พอเราต้มปลาแดกอยู่แล้ว นี่เราก็ตักไปกินเลยพี่น้องเอ๋ย ไปกินในช่องคุณแม่หมอนเลยนะครับผม แม่กับลูกพานไม่เห็นอย่างบัดนี้
เก็บมะม่วง
อืม
อ้าวมะม่วงชุกลงเต็มต้นพี่น้อง
ม่วงกระสอพี่น้อง
เบิ่งว่าซิมเบิ่งก็ได้
ทางเขาเฮียนปลาละ
อืม
<laughs> โอ้หลายหน่วยจังหวะ
แซ่บปะลีพี่น้อง พ่อหวานหวาน
หวานคักกันบ่
เออ
อ่าพี่น้องหลายหน่วยเติบอยู่ได้นี่เนาะเขาเจ้าก็มาหาอัน ของกระป๋อมมาได้ยินเสียงคนใด
ซิมเบิ่งแต่ต้นแซ่บคือกันบ่
อืม อันนี้ถ้าต้นใดสมบูรณ์ก็สมบูรณ์บ่
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเสียงโลนพี่น้อง โลนใหม่ๆเลย
อืม
เป็นไงแม่ อืมพี่น้อง
อืม นี่มันแตกแล้วเบา
อืม
อืมพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
ฟัง
อืมมาไหม
เก็บไปสวน
นางถ่ายบ่ใส่พี่น้องเอ้ยคนสวยข่อยไปให้นี่
มันฮ้อนได้ไง
อืมอันนี้ทางนี่ก็ลงไปปลาฮอดเดินเฮียนปลาพี่น้อง ก็ต้องผ่านต้นขาม สองสามต้น วันนี้ฤดูฝนที่มากะน้องน้ำแล้วก็ที่น้ำไหลได้บัด อืมทั้งสองฝั่งเลย อืมมันป่าได้พี่น้องนะบ่อนนี่นั่นนะ เป็นแต่ป่าหลายให้น้องมนต์เนาะ พี่น้องบัดนี้ มาวัดปลาหลาแล
โอ้
ว
ยไปขึ้น
ไปดีพี่น้อง
ปลาหลาแล้วต้มอึ่งไว้เลยเลยพี่น้อง
ไปอยากได้ ชิมเลยดิ
พอดีเลยต้มอึ่งไว้ผมนะมึงเบ้ยมึงเนาะแม่เรียนว่าทั้งหลังเจ้าเนี่ยนะ
ตลาดกิน
อืม
จ้า
ให้ป้ากิน
อะไรจัง
โอ้ยจ้ะ
เฮ
โอ้ยไปแต่ทางมันเลยสอง
้ย จะน้อยน้องน้ำเจ้าได้น้ำเต็มเนาะปลาหลาเนาะ
ตกอีกยันโมแรงตกอยู่ตรงมันเลย
แมน
เออเจ้าก็ว่าแบบนี้เมื่อคืนนี่ เออ
<laughs> เพิ่นที่ไปไต่อึ่งมาได้นะ
อ๋อเสียภาษี
วันนี้ก็จะต้องอันกินต้มอึ่งเด้พี่น้องมันนี่อ๋อว่าเพชรมักบรรยากาศให้เงินพี่น้องตอนนี้ก็กล้องข่อยที่เป็นวูบวาบแล้วข่อยนอนอูเด้อพี่น้องเด้อนอนเปรไหมข้างจะน้อยหน้าให้หน้าตะกร้าทั้งหลังเล่าก็ที่เขียวชะอุ่มหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
เสียภาษี อืม
ฝนมาฝนมาปลาเยอะเอ้ยสุดยอด
ปลาบุญ
มาไกลดีบรรยากาศเนี่ยนะ
อ๋อฝนตกมันก็ได้อึ่งแล้วในหนอง
อืมแมน ชอบมากบาเบสชอบบรรยากาศมากเลยไอ้หน่อยแล้วเอาผงม่วงมาให้น้องมุ่น หนุนน้อยยามมานั่งหมดแล้วพอไปทายประทันเมื่อกี้ข้าได้บอกกันพูดในว่าเราไปแล้วคนเกินเฮียนรับไปแล้วม่วงยังนี่แม่นี่แม่
มึงใคร
ม่วงไข่เลยพี่น้อง เบิ้งพี่น้อง
เพื่อนกับเขาไปส่งให้บักกัน
นั่งยืนกินม่วงไปแต่แทบเนาะ <laughs> โย่ดูปะละ
อืม
<laughs> ปะละจะมากับกระซอจะมาม่วงอันใดม่วงอันเข้ากระซอ
มึงนี่
โอ้ปะละแล้วมักม่วงอันนี้เด้อพี่น้อง
เป็นพันธุ์ใหญ่ของหมวงไข่ใหญ่
เออ โอ้แต่ว่าพนักงาน
เพื่อนเบาเลยนะมงมงไข่น้อย
โอ้
แซ่บได้หรอของเรา
อืม นี่หันมันล่นแล้วก็เลยเก็บเอามาบ่
แต่ว่ามันนั่งเอาคำเขายัดเข้าไปในเปลือกได้คือกระซอบ่แบบนี้นะ
อืม
บ่ได้เนาะ
มันบ่เป็นถึกสูตรมัน
<laughs> บ่ได้ดึกสุด
อืม
แต่กระซอนี่แม่นแท้เนาะ
แม่นเนี่ยกอกเขา
อืม ครับโอเคพี่น้อง
เขาห้อนๆยัดเขา
เหมือนเสียงงัวห้อง สบายดีพี่น้องเป็นไดเบาเพชรพี่น้อง <laughs> คักปั่นยังพี่น้อง ได้เป็นเปนอนดีขนาดเลยเห็นมั้ยนี่ เบิ่งพี่น้อง
เอออะไรอะไร
หืมเห็นยังไงน้องมน
คอยลงมาคอยมีแนวสิถาม
อันนี้ก็มาอยู่ทั้งขางเห็นบ่าวเพชรมากก็มานอนทั้งขางเลยเด้พี่น้อง
คอยสิพาเจะคุดกิโล
ส่วนมาหน้าก็ขึ้นไปเล่นน้ำปลาลา
อ๋อคอยกิโลบักอะไรคอยสิคุดกิโลกันเด้อ
วันน่ะ วันมีกี่รอพี่น้องบ่าวเพชรอยากให้พี่น้องเห็นว่าอยู่จังไหนนอนเล่นอยู่จังไหนอ่ะนะ เอาเบิ่งน้องมนขุดกี่รอพี่น้องพี่น้อง มีบ่คุณแม่
แล้วคุดนี่แหละเบิ่งซะก่อน
เนี่ย ขุดกี่รอพี่น้อง รุ่นกันนะวันที่ได้หรือบ่ปลาเห็นยังเนาะวันนี้เนาะ
ตำพริก ชั่วอึ่งพี่น้อง
สัวอึ้งเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อันนี้
ครัวครัว
ขัวเขาขัวก่อนพี่น้อง ใส่ละอึ้งเข้าอยู่ใส่
เนี่ยมา
ใส่โชว์นะครับปลาเราไปหามาได้
ไว้ หาแถวหน้านี่แหละพี่น้อง
เออ
นี่
ว้าพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง อ่าโอเคครับ
อืม
<laughs> ตำเองได้ไหมล่ะ
มันจะแซ่บ
เออไอ้หน้าติดกันกับปลาแล้วมาเล่นน้ำ หน้าติดกันกับผัวปลาไหม
นอนได้
แล้วเอาขึ้นมาเล่นน้ำ ไก่ปลาไก่บ้านเนี่ยปลาเราอยู่ทดสอบเบิ่งไก่ปลาตัวนี้เราไปดักมาได้ตั้งในป่าเลยเด้พี่น้องบ่แม่นไก่แก่บ้านเฮาเด้อันนี้ไก่ปลาเลยพี่น้อง บ้านนี้เรามาผสมไก่บ้านบ้านนี้มันจะเป็นจังไดแต่เบิ่งเด้อพี่น้องไก่ปลาไก่บ้านเพชรถามเรามันไก่ปลาแท้บ่เราก็ว่าไก่ปลาเราดักมาเอาไก่ปลากับไก่ปลาพี่น้อง เพิ่นก็บ่ให้บ่าวเพชรฟัง
แล้วเหรอ
เอาพี่น้องมันมาปรุงกันเลยพี่น้องใส่พริกเข้าไป ใส่พริกผงพี่น้องมันยังสุดยอดเบิ่งโตอึ้งนะพี่น้องเปื่อยขนาด ต้มประมาณสองสามชั่วโมงเนาะปะล่ะ
อืม
ต้มสองสามชั่วโมงนะพี่น้องให้มันเปื่อยๆใส่พริกเข้าไปพี่น้องวะเนี่ย
เนาะ มันต้องเห็ดเข้มข้นแน่
ครับครับครับโอเคครับยายพ่อให้นางไห่เนาะโอ้เปิดน้ำเดี๋ยวแป๊บเดียวลูก
โอเค
โอ้แต่แซ่บพี่น้อง คนโตอึ้งให้เบิ่งหน่อยแม่ โอเค อ่าจะเป็นยังไงช่วยด้วยล่ะทั้งหมดพี่น้องเอาพี่น้องกินวะเนี่ย
กระติกเกะกะเอาช่วยด้วย
เอาเอาเอา
เอานั่งลง
เพิ่นเรียนทานเรียนนั่นเรียนนี่ม่อมแม่มหมดพี่น้อง
กินเข่าวมาเด้อพี่น้อง
เอาเปาไปกินเวลาปะเนี่ย อ่าพี่น้องตาเสียบบ่พี่น้องมองเนาะ เบิ่งเบิ่ง เออเอาแม่ตักขึ้นมา อืม
มาค่ะมา
เห็นมัน อืม ความเผ็ดนั่นบ่มีขาตั้งกล้องจับให้เลยพี่น้อง
มันน่ากินป่ะ
กินบ่เพิ่นนะ
อืม
อ้าวพี่น้องบัดนี้
เอาใกล้ๆ
ความเผ็ดเป็นตากล้องให้
กินไหม
อาปลาตักไทยเอฟซีเฮา
สบายดีพี่น้อง กินชั่วอึ่งกันเด้อจ้า
อืมเอา
อืมเป็นยังไงน้องมน
แซ่บ
อร่อยไหมอร่อยไหมกินอยู่กลางทุ่งนา
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม
บรรยากาศครึ้มฝนฝนมาแล้วค่ะ
ใช่ครับ
มึงเสือเขาขาดมั้งนะ
อืม อืม
ก็จะมืดนะเด้อพี่น้องอยู่ทั้งเทียงหน้าเนาะแม่
ครึ้ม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 ฝนครึ้มฝน
ทั้ง เทียงหน้าปะ
กินลูก
เป็นยังไง
เออสุดยอด
เอ
อืม
แจ้งวะ
้ยแย่งอยู่ครับ
สุดยอดสุดยอด
ฝนตกเลยให้ได้ยินเสียงฝนมัน
อืมได้ยินฮอดเสียงฝนหมดแล้ว
อืม
อืม
นี่
แล้วงี้งี้อยู่
น่ะ
อืม
หลาเขา
อืมบริกินโดนเราจมอุ่น
ตักช่วยแม่ตักช่วยมีตัวไข่วะตักช่วยดู ตักช่วยประดาษใส่ตัวไข่
อืมไข่มีไข่วัด
ใครใคร
โอ้ไข่หมดเลยพี่น้อง
อืม อืม
อืม เอาสีกแม่สีกกินโชว์
ยอด
อืม
สดน้ำห่อนเนาะ
อืมเวลา
สดน้ำห่อนแซ่บ
แม่นะครับ ไอ้สีก
อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืมห่อนนะพี่น้องโอเค
อืม
เอาพี่น้องฝนมาแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้สำนีนะแม่เนาะ
ได้แล้ว
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บายน้อง
สวัสดี